สวัสดีค่ะ พบกันนะคะกับห้องเรียนออนไลน์ครูบุ๋มนะคะ โดยวันนี้นะคะครูจะมาแนะนำนักเรียนนะคะ เกี่ยวกับสร้างเครื่องเล่นนะคะ เป่ายิงฉุบนะคะ โดยหลักการทำงานค่ะ เมื่อเราเขย่าบอร์ดนะคะ หรือว่ากดที่ shake นะคะ ของบอร์ดจำลองเนี่ยนะคะ บอร์ดก็จะ random นะคะ สัญลักษณ์ค้อนกรรไกรกระดาษค่ะ และถ้าเรากดปุ่ม A แล้วก็ปุ่ม B นะคะ ค่าของปุ่ม A แล้วก็ปุ่ม B เนี่ยนะคะ ก็จะมีการขึ้นแสดงผลเป็นค้อนกรรไกรกระดาษเช่นกันค่ะ โดยวิธีการนะคะเราไปที่ New Project นะคะ แล้วตั้งชื่อโปรเจกต์ว่า เป่ายิงฉุบค่ะ จากนั้นนะคะเราจะตั้งชื่อตัวแปรว่า number นะคะ แล้วก็จะได้ชุดตัวแปรขึ้นมานะคะสำหรับการนำไปใช้งาน เราก็เอา set number to zero นะคะ เข้าไปใส่ไว้ ใน on start นะคะ แล้วก็สร้างปุ่ม A ขึ้นมานะคะ เลือกบล็อกที่เป็น on button A ค่ะ จากนั้นนะคะเราไปที่คำสั่งนะคะ logic นะคะ เครื่องหมายทางตรรกศาสตร์เนาะ แล้วเราก็เลือกนะคะ if then หรือว่าเราจะเลือก if then else ก็ได้ค่ะ แต่ถ้าเราเลือก if then นะคะ เราก็สามารถที่จะกดเครื่องหมายบวกเพิ่มนะคะ การตรวจสอบเงื่อนไขก็ได้ค่ะ เราก็ไปที่ comparison นะคะ แล้วก็เลือกเครื่องหมายการเปรียบเทียบนะคะ มากกว่าหรือว่าน้อยกว่านะคะ เอาตัวแปร number มาใส่นะคะ แล้วก็เปลี่ยนเครื่องหมาย เป็น number นะคะ ที่อยู่ในช่วงของค่าของ สอง นะคะ คือจะอธิบายอย่างนี้ค่ะ เราจะให้ค่าของค้อนกรรไกรกระดาษเนี่ยนะคะ แทนตัวเลขด้วย ศูนย์ หนึ่ง แล้วก็ สอง นะคะ จากนั้นเนี่ยแล้วเราก็จะเซตนะคะ ตัวแปรกลางให้อยู่ในระหว่างค่า ศูนย์ ถึง สอง นะคะ เพียงตัวแปรเดียวเนาะ ไปที่ variable จากนั้นนะคะเราก็เอา set number by one มาใส่นะคะ แล้วก็ตามด้วย change number by one ค่ะ เพื่อใช้นะคะเป็นการตรวจสอบเงื่อนไขของปุ่ม A จากนั้นนะคะเราไปที่ basic นะคะ แล้วก็เอา show number นะคะ แล้วก็เลือกตัวแปร number มาใส่ เราลองทดสอบปุ่ม A นะคะ โดยการกด สังเกตว่าค่าที่กดนะคะ มันก็จะเป็นค่า ศูนย์ แล้วก็ หนึ่ง แล้วก็ สอง นะคะ มันจะกดไปมากกว่านี้ไม่ได้แล้วนะคะ ค่าก็จะไม่เพิ่มขึ้น เพราะว่าเราได้มีการเขียนนะคะ โปรแกรมทาง ลอจิก หรือตรรกศาสตร์นะคะ ควบคุมไว้ว่าให้มันมีค่า ศูนย์ ถึง สอง นะคะ ก็คือ สาม อันดับนี่เอง จากนั้นนะคะ เราจะสร้างเงื่อนไขนะคะ ให้กับปุ่มของเรา โดยเราก็เอา if then else นะคะ เข้ามาต่อภายใต้บล็อกของตรรกะในชุดแรกนะคะ หรือชุด A ของเรา จากนั้นนะคะ เราก็เอาเครื่องหมายนะคะ เท่ากับมาใส่ โดย number เท่ากับ ศูนย์ อ่ะ เราก็คิดซิว่าเราจะให้เป็นอะไรดี เราก็เอาโชว์ไอคอนมานะคะ เราก็เลือกเป็นเครื่องหมายกระดาษ จากนั้นนะคะ เราก็กดเครื่องหมายบวกเพิ่มนะคะ เพื่อที่จะเพิ่มการเปรียบเทียบของเราก็คือบล็อกเครื่องหมายเท่ากับเหมือนเดิม แล้วก็ใส่ตัวแปร number number เท่ากับ ศูนย์ แล้วต่อไปก็ number เท่ากับ หนึ่ง นะคะ กรรไกรแล้วกันก็เอาโชว์ไอคอนมาใส่อีกหนึ่งรอบนะคะ แล้วก็เลือกรูปกรรไกร ส่วนอันสุดท้ายนะคะ เราจะเขียนนะคะตรรกะควบคุม เช่น number เท่ากับ สอง ก็ได้นะคะ แต่ว่าในที่นี้มันก็มีอยู่ค่าเดียวเนาะ เราก็ไม่ใส่นะคะ หรือใครจะใส่ก็ไม่ผิดค่ะ แต่ว่าครูขออนุญาตไม่ใส่แล้วกันนะคะ เราก็ไปเอา show แอล อี ดี มาใส่นะคะ ซึ่งค้อนนะคะ มันไม่มีเนาะ เราก็ต้องทำเองโดยการเอา show แอล อี ดี มาใส่ แล้วก็ปักนะคะ แล้วก็กำหนดจุดนะคะ เป็นรูปค้อน เราก็จะได้ปุ่ม A แล้วนะคะ จากนั้นลองกดดู ห้า นะคะ ก็ขึ้นตามปกตินะคะ ตอนที่เรากดนะคะ อย่าลืมเอา เอ่อ show number ออกจาก forever ด้วยนะคะ เพราะว่าเนี้ยก็คือมันเป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆเนาะ สำหรับเราจะดูว่าเราเนี่ยเขียนโปรแกรมเนี่ยถูกหรือเปล่านะคะ ก่อนที่เราจะใส่เงื่อนไขที่มันเป็นรูปภาพหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ เราก็ใช้ตัวเลขนะคะ มาแสดงให้เราดูก่อนว่า เออ มันขึ้นเป็น ศูนย์ หนึ่ง สอง จริงเปล่านะ อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ใช้ show number ในการตรวจสอบการเขียนโปรแกรมได้เป็นทริคเล็กๆน้อยๆค่ะ แต่ถ้าเกิดว่าเราใส่รูปภาพอะไรบางทีเราลืมนะคะ เราก็ไม่แน่ใจว่า เออ เราเขียนโปรแกรมถูกหรือเปล่านะคะ พอเราเขียนถูกแล้วปุ๊บนะคะ เราก็คลิกขวา duplicate นะคะ แล้วก็เลือกนะคะ สร้างเป็นปุ่มเพิ่มขึ้นนะคะ แล้วเราก็เลือกเป็นปุ่ม B นะคะ แล้วเราก็จะมาแก้ไขค่ะในส่วนที่เป็นตรรกะเปรียบเทียบนะคะ เราเปลี่ยนจาก สอง เป็น ศูนย์ ค่ะ แล้วก็เปลี่ยนเครื่องหมายนะคะ แล้วก็ใส่ set number to ศูนย์ to ศูนย์ ของเรานะคะ แล้วก็ตรง change number ค่ะ เราก็จะต้องเปลี่ยนด้วย ก็คือให้มันลดค่า ก็คือจะต้องเป็นลบหนึ่งนะคะ ทีนี้นะคะ ค่าของปุ่ม A และปุ่ม B ก็จะอยู่ในช่วง ศูนย์ ถึง สอง นะคะ ก็คือมีค่าเป็น ศูนย์ หนึ่ง แล้วก็ สอง นะคะ อยู่ในระหว่างนี้ เราก็ใส่เครื่องหมายเนาะ อย่างของเปรียบเทียบปุ่ม A นะคะ เราก็ใส่ number นะคะ น้อยกว่า สอง แล้วก็ถ้าเป็น ศูนย์ นะคะ ก็คือ number เนี่ยมากกว่า ศูนย์ นะคะ ก็คืออยู่ในช่วง ศูนย์ ถึง สอง นั่นแหละ ก็จะได้ สอง ปุ่มแล้วนะคะ ทีนี้นักเรียนก็จะสังเกตว่า เออ มันก็เหมือนกันนี่ว่านะคะ ในส่วนของเงื่อนไขนะคะ ก็จะมีค้อนกรรไกรกระดาษเหมือนกัน แล้วดูโปรแกรมเรามันดูวุ่นวายมากนะคะ เราก็สามารถที่จะเอาส่วนที่เป็นการแสดงผลนะคะ มาใส่ไว้ใน forever ก็ได้ แบบนี้นะคะ แล้วอีกชุดหนึ่งล่ะ ทำยังไงดี อีกชุดหนึ่งนะคะ เราก็สามารถที่จะเลื่อนออกไปนะคะ เป็นสีจางๆแบบนี้ หรือว่าจะเอาไปทิ้งเลยก็ได้นะคะ ไม่ต้องเสียดายเนาะ เราสามารถ duplicate ขึ้นมาใหม่ได้นะคะ ก็จะเป็นแบบนี้ อ่า โปรแกรมของเรานะคะ ก็จะดูมีหน้าตาดีขึ้นนะคะ ดูไม่เยอะ อ่า เราก็ลองกดปุ่มนะคะ หรือเราจะลอง test อีกหนึ่งรอบก็ได้นะคะ โดยเอา show number นะคะ ที่เป็นตัวแปร number มาใส่ แล้วเราก็ลองกด test ดู กดปุ่ม A กดปุ่ม B ค่าก็จะเป็น ศูนย์ หนึ่ง สอง นะคะ อยู่อย่างนี้ ทั้งสองปุ่มเลย เห็นไหมนะคะ นี่ก็คือการ test โปรแกรมของเรานะคะ ทำให้เราเนี่ยนะคะ เช็คค่าได้ง่ายขึ้น ว่าโปรแกรมที่เราเขียนถูกไหม จากนั้นนะคะ ก็จะมีอีกปุ่มหนึ่งเนาะ ก็คือปุ่มของการเขย่านะคะ เพื่อให้เปลี่ยนค่าเป็นค้อนกรรไกรกระดาษ แล้วก็ไปเอา on shake มาค่ะ จากนั้นนะคะ เราไปที่ตัวแปร variable แล้วก็เลือก set number นะคะ to zero มา จากนั้นนะคะ เราไปที่ math แล้วใน math นี้นะคะ ก็จะมีปุ่มอยู่อันนึงก็คือ pick random นะคะ ก็คือให้ random ศูนย์ถึง สอง นะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ เราก็จะได้ค่า ศูนย์ ถึง สอง ที่มัน random แบบงงๆมาให้เรานะคะ คล้ายๆกับว่าเราเป่ายิงฉุบกันนั่นแหละนะคะ ประมาณนี้เราก็สามารถที่จะทำเป็น สอง ตัวแล้วก็ไปเล่นกับเพื่อนได้นะคะ หรือจะใช้เรดิโอในการควบคุมก็ได้ค่ะ เขย่าไม่ไปกดแล้วกันนะคะ shake ลอง shake นะคะ การ shake เราสามารถลอง ถ้าเราเขย่าแล้วมันไม่ค่อยไปเนาะ มันเป็นบอร์ด simulator นะคะ มันไม่ใช่บอร์ดจริงอะนะคะ เราก็สามารถที่จะกดปุ่ม shake ได้ เสร็จแล้วเราก็ดาวน์โหลดโปรแกรมนะคะ เอาไปใส่กับบอร์ดจริง สำหรับวันนี้ก็จะประมาณนี้นะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง กดติดตาม กด Subscribe ให้ครูด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ